สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องขัดพื้นอัตโนมัติแบบเดินตามยี่ห้อ Matrix รุ่น Hurricane 55 BT กันนะคะ อันดับแรกใส่แผ่นใยขัดเข้ากับจานจับหนามเตย แล้วก็เอาตัวล็อกมาล็อกได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ง่ายมากๆ แล้วก็เอาใส่เข้ากับตัวเครื่องให้ครอบไปแบบนี้เลยนะคะ ขยับที่ยกแปรงลงนะคะ แล้วก็ขยับเครื่องนิดนึงให้เข้าล็อกนะคะ บิดกุญแจเปิดเครื่องนะคะ เปิดมอเตอร์ขัดมอเตอร์ดูดด้วยนะ น้องรุ่นนี้จะมีปุ่มเดินหน้าถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวปรับระดับความเดินช้าเดินเร็วของเครื่องด้วยนะคะ เวลาจะถอดแปรงก็ยกที่ยกแปรงขึ้นแบบนี้นะคะ กดลูกบิดตรงนี้แล้วก็สะบัดแปรงทางขวานิดนึงก็หลุดแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย ต่อไปจะเป็นการใส่ชุดยางรีดน้ำนะคะหมุนลูกบิดให้หลวมแล้วก็ดันเข้าเครื่องไปได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็หมุนให้สุดมือเนาะแล้วเราก็ใส่ท่อดูดไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยง่ายมาก ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลย connector ขั้วต่อระหว่างเครื่องกับแบตเตอรี่ถอดเข้าออกง่ายนะคะ นี่เลย เวลาจะถอดชุดยางรีดก็แค่ถอดสายดูดออกนะคะแล้วก็ยกคันยกขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนลูกบิดออกแบบนี้ได้เลยค่ะง่ายมากนะ มีระบบกรอง2ชั้นก็คือสแตนเลสกับฟองน้ำนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำเข้าเครื่องทางนี้ได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็น sight glass หรือตาแมวไว้ดูระดับน้ำดีที่เราเติมเข้าไปในเครื่องนะคะ นี่เลยนะ ดูง่ายมาก แล้วเราก็มาใส่น้ำยาเตรียมขัดกันได้เลยจ้า เอาแปรงลงบิดกุญแจเปิดสวิตช์นะคะ เดินหน้าเนาะนี่เลย บีบมือบีบสวิตช์นะคะ แล้วก็ขัดกันได้เลยจ้า โครงสร้างของเครื่องเป็นเนื้อพลาสติกอย่างดี มีความเหนียวทนทาน ทนต่อแรงกระแทก และไม่เป็นสนิมอีกด้วยนะคะ แปรงขัดขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้วเลยสามารถขัดทำความสะอาดพื้นได้ถึง 2,000 ตารางเมตรต่อชั่วโมงกันเลยนะคะ ทุกคนสุดยอดมากๆเลย ชุดยางรีดน้ำของเราทำจากอลูมิเนียมและสแตนเลสไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ มีแผงควบคุมที่ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเนาะไม่ซับซ้อนด้วยนะ น้องรุ่นนี้มี overload ป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าและมอเตอร์เสียหายด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลย ใช้งานง่ายมีเสียงเงียบค่ะสิ่งสกปรกคราบฝังลึกได้ดีมากๆนะคะ มีระบบป้องกันน้ำล้นเข้ามอเตอร์นะคะ2ระบบก็จะมีลูกลอยแล้วก็ flow sensor switch ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาย drain น้ำทิ้งปล่อยน้ำเสียนะคะ ที่เราขัดพื้นกันเมื่อกี้เนาะฝาถังน้ำเสียเปิดออกได้กว้างนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆ แล้วเวลาทำความสะอาดอย่าให้น้ำเข้ามอเตอร์ดูดด้วยนะจ๊ะ ล้างทำความสะอาดได้หมดเลยนะ แบตเตอรี่เป็น Deep Cycle ระบบปิดไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะคะ แล้วก็เป็นสัดส่วนด้วยนะคะ